ฮัลโหลสบายดีสบายดีเอฟซีพี่น้องสาวลาวเฮาและก็เอฟซีพี่น้องสาวฟังไทยน้ำเดิ้อค่ะสบายดีเอฟซีเบิสุขซูคุุคนเลยจ้ะมื้อนี้เฮากลมาอยู่กับสองสาวลาสาวอัตตะปืนนั่นเองจ้ะทุกคนก่อนสีเขาไปชมคลิปก็มาเป็นกำลังใจให้น้องล่ะก่อนเด้อก,กดไลค์กดแชร์กดชับสักขยให้น้องละ่ะในเด้อจ้ะพี่น้องมื้อนี้น้องล่ะก็สีพาพี่น้อง ลงเกี่ยวข่าเกี่ยวน้ำเส้นเก่าเส้นเดิมจ้าเพราะว่าวงนี้น้องหลากะมีแต่อยู่ให้อยู่นานาะพี่น้องเนาะบาไปใสมาซ่านพี่น้องไปหายแล้วกับมานาเส้นเก่าเส้นเดิมจ้าพี่น้องวันนี้กระิบภาพพี่น้องลงเกี่ยวข่าคือเก่าพี่น้องวันนี้กระเด็ออกอีกแล้วพี่น้องแดดออดจางปางแจงสีมาหอดหน้าวสันพี่น้องเอ้ยไปพี่น้องวันนี้น้องหลากะกิบภาพพี่น้องไปรับชมการเกี่ยวข่านํากันเลยจ้า มาพี่น้องสิพ้าพี่น้องมาแก้วขา่าเ้ยคะ่ะมือหนีค่ะพี่น้องคะ่ะอันนี้คือเข่าที่ห้าวแก้วมือว่านหนีเลยค่ะพี่น้องนี่แต่ว่าห้าวยังม่ทันมัดเธอเนาะถ้าห้าวแก้วเขาแล้วก่อนเ่าจะสิมัดบาดเดียวพี่น้อง <l acht> ส่วนร,ร้ายเข้ากับปกติเข้ากับสีแก้วตอนสาวมัดตอนแรกนะพี่น้องแต่ว่าน้องหล่ากับสีเฮ็ดปิที่ไม่มาสัน่นกับสีแก้วห้มันแล้วก่อนก็จังสีมัดบาดเดียวแล้วเนาะพี่น้อง โอ้พี่น้องเอ้ยข่าวมันจะมาหล่มเบิดแแหข่าวเฮามันหล่มเบิดอีดลี่แล้วเกี่ยวอันนี้ก็คือน้องสาวของน้องหล่าเองนะคะพี่น้องสวัสดีค่ะเดีวเพื่นกับซิมาแก้วข่าวให้เบิงเพิ่นซีทีทิตหายเบิงวสันสาธิตนานมาซีทีทิตสาธิษถ่าเบิงอยากแก้วไหมเกี่ยวเป็นอันนี้ก็คือตากล้องของเฮาเลยค่ะพี่น้อง หน้าตากะบอดีป้านไดนี่แหละอันนั hmm, ้นก็คือพี่น้องคลองเฮาเนาะอันนี้ก็คือกกเขากกนามโอ้ยแหนวเบิงพี่น้องเอ้ยมันดมไข่นางยำพันเกลียวนี่เกลียวมาจากอะไรเห็นอะไรยำเน้อบวกเก็บกุ้งนะ ค่ะมาพี่น้องมาแกวเขาน้ากันเด้อค่ะบันนี้พี่น้องน้องหลักกัสิพาพี่น้องมาแกวเข้เส้นเก่เาเส้นเดิมค่ะต้องการต้อาตอนเทียงสิตั้งมางเดิมอยู่จากมีหรือบอมกุ้งจักเสือผาเอามาหรือเปล่ามาเด้อค่ะมาเด้อพี่หลักพี่นอ้นองเดิมมาแกวเขาน้ากันค่ะพี่น้องวันนี้เฮาก็มีพลเมืองลายเด้อแดดจับขนาดเลย สิเป็นลมเป็นแรงเกีียวคนละไฮพี่น้องถือว่ามันร้อนจริงๆเราก็ต้องนั่งพักสักครู่นะคะเพราะว่าเขามันลมแห้งวายคนละจอคนละเจฮอนฮอนพี่น้องแดดไลยขันเขาบ่ลมใคไแน่ดิขันมันยืนถึงสี่นี่ก็เพอวายอยู่ดอกอันนี้มันเป็นลมทางยืนไม่ไหวเลย ทางนี้สามคนเกี่ยวสภาพดูสิสภาพทุกคนนางวลภาเกี่ยวเขา้าฉันเกี่ยวไม่ไปนะ่ะวลภาสะแนว <c oughs> โอ้ยผีดอกเลยหวางขาหวงหนามของเขา,ากาด้ยโมงามเนาะดูสิสภาพนี่คือสภาพเขาวนาของน้องล่าคะ่ะไม่ไหวจริงๆดูสิมันนอนด้วยนอนครึ่งหนึ่งยืนครึ่งหนึ่ง จะเป็นลมสลัวัดครึ่งนึ่งเกี่ยวคนละจกคนละแจยแยกใหญ่กันเขาสปินแบบนี้นะทุกคนมันรักมากไม่ไหวค่ะแม่นี่คือสภาพเขาเี่เาสะเขี่ยวเมืองนั้นกะสุกครึ่งหนึ่งดิบครึ่งนึงสิบสองนาฬิกาก็ถึงเวลาพักผะะ่อแล้วค่ะ พาพี p p ino, ่น้องเกี่ยวเข่าเดียวกะพาพี่น้องมาพักผ่อนกันเบิ่งแมกซุซมนี่เกี่ยวโอ้พี่น้องเอ้ยสามาเอาจากเกี่ยวเนาะม่อยุ่มหยะแหงบัดมัดในโคตรยากเลยด้อยสีบอกมีเนาะสีบอให้หูเลยมามัดโคตรยากเลยเกี่ยวจังสันพี่น้องน้องลับบอบลืมนะคือเมื่อยแหงถ้าเวลาหามัดนี่มันม่หยุ่มหยะแหงเนาะอ่าพปพี่น้องพักผ่อนกันต่อมะเรง ชิลงมาเกี่ยวไม้พี่น้องเมื่อพักพ่อนยนอนอารมณ์ก่อนเมื่อยแห้งก่อนนี้พี่น้องทึงแดดอีกหอดโบฮอนเวลาพักผ่อนเขาก็มาคุชิโลกวกินงามเพนตำมาคุงแซ่บ กินมะขามมะขามใหญ่มากเอาก็ไว้อยู่เบเลยเฮ้สุดยอดเลยยามยอดนี่คือดักเรียบของเราแต่จสุดท้ายเปิงเบอวาลิตะมาเด้อพี่น้องเด้อกินมะขามเด้อยำยอดแหลมไทยอะยาม

แมวแอปีอ๋อแมวแอปกัดทองปีแม oh, ่เอ oh, si yes, uh, ็นแม่เป็นยูเรเลแม่นนาถ้าเป็นแม่นูนอี่เ็ั้ี่นาถ้าเปรนย่บ้าเอเนต้ี่รต้ยี่สิตจ้ยีสิกเนยีสิเก้าิบเก้าเปอร์เซนต์่ ก็นนต้องตอกกันตอยู่อามาคามเดียอยดีมาคามดองกัน,าน,นาขากูเลยกันไปใส่ม <ไป S 2> าคุดในจิโร่นี่อยบอกสิอึก <laughs> กินข้าวแล้วเ่ากับผ้าพี่ดองมาคุดจิโรจ้าพักเที่ยงนาะพี่น้องเนาะนี่นั่นคือบอนที่มันอยู่เนาะ แต่อย่างไงสิบายยังไงเอ็ซเรี่ยงนะมาคุดจิโรจ้ะพี่น้องพักเทียงเนาะที่แรกกะว่าสีบขัวกินตอนเพลนตั้มนี่จิโรตอนนี้มันกำลังไข่เนาะพี่น้องเพราะว่าจิโรย่ามย่ามนี้มันกะไข่เนาะเบิ้งแม่ทองมัน ทองใหญ่อึงลึงเลยจ้าพี่น้องเออมีแต่ไข่เต็มอยู่เพลินหยัดใส่เลยหยัดใส่กระปุกอันนี้คือจีราของหางนะคะเบิงหน้าตาจีราไปเสร็จนัวคั่วอร่อยเออเกือบสันจะหมดดินฮ้อนฮ้อนขยานดำว่าสันแต่สันก็ไม่ได้ขาวเลยแต่สันก็ไม่ได้ขาวเลยคือสันดำมากแต่สันก็ยานดำอยู่ดีผิวของฉันมันดำปกติ น,นี่ค่ะตัวเล็กๆแต่ว่าทองมันใหญ่มากแล้วก็ดูสิมันเตะข่อยปอกแปกปอกแปกอกเอจอกนเจอเจอแล้วค่ะนี่คือจีรอเนี่ยจีรอ,อมันกินสัน <c oughs> โอ้ยเนอยไปมันแกะจะกระโดดออกโอ,โอ้โห<อ>จริงๆนะลุกสิคะ ฉันกลัวสันดำคะ่ะแต่มันดำมากเลยค่ะคือพุทธโอ้ยพี่น้องเอ้ยขวบนม,มาใบมาหวา่นขุดขุดปุบได้ปับป๊บมาสั่นเพิ่นก็ยังสืบต่อจิรอมันหลอกลวงได้ามีเลยนี่มาหนับจีรอ,อกันค่ะหนับรอว่าเฮาได้ได้ลอยตัวเฮาสินับกับปีกกับยังมันบมดนับเบางปีมันน่ะลีกลักกันเลย เธอนอนทำไมอ่ะนอนอสิเธอนอนทำไมมีจีรอทุกคนเ่าได้อยู่ประมาณร้อยตเนาะเพราะว่าานับทางปีกทางหัวทางตีนทางจึงมันน,นี่จีรอเขาคฉับนี่เ่าได้ร้อยตร้อยตนะคะเพราะว่าเขานับ,นถ,นะะนบถึงอันนั้นอีนัง่งนวดมันนำนับขา กระนับปีกมันอย่ดู ok> <c <c ้อเไหอย่าลอยกว่าต้เราจะเอาไปขวาคาแล้วก็กิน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 เอาไปขวากล่าวก็เอาไปแกงเด็สิบหายแล้วมาพี่น้องมาเกี่ยวเขาย่ำแรงพี่น้องอันนี้คือขามาเกี่ยวเขาย่ำแรงเนาะย่ำแรงก็จะมีลมพัดมาเนาะแต่ว่าเกี่ยวให้มันเหลวเบิดกกอนจังสิมัดน้ำลัง อยู่บล็อกนี่พี่เนาะนี่นะไปหานันไปหานันแมาืออากะเอล้เแต่มาสักให้ไปเลยี่อัลเียวกับใครเกี่ยวกับใคร ถายสุดเออบนแดนรับวันดีเนาะบนิได้ตกาี่ยวเขาตัวนั้นแล้วก็ฮมัดเลยเราจะดฮกีเกี่ยวเขาให้ก่อนเขาแต่บนนึงพอบนมีจะเลยให้ญ่พ่สุดเลยนี่จะเป็นเขาให้ใหญ่หนึ่แต่ว่าเขาต้องามเขานข็้ยบแนดินนยเขาา

pun da olas mundira. Dia ler le pon chao chao. Oh, terus suka otom. Ini kaos ini kaos doan Vietnam loh,

อพีงเบรกไปพี่น้องวันนี้น้องลา่ากาพาพี่น้องมาเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำเสร็จเก่สินเดิมจ้าวันนี้น้องหล่ากัาสิภาพพี่น้องเมือบ้านนเนะจ้ะมามนนี้พี่น้องวันนี้กับสิข้อจบคลิปไปสักนีดก่อนเดอ้อดวเ่าก็ไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าเลยจ้าไปทีข้ามาเบิรงคลิปน้องหล่าก็ากามาเป็นกำลังใจน้องหล่าคือเก่ากับวันนี้กับสิข้อตสันีก่อนจ้าบ๊ายบาย